แม่สวัสดี อ่ายามค่ำคืนนะครับเลิกงานมานะจัดเลยครับ เห็นโครงม่วงๆไหมนี่ โครงม่วงๆเงี้ยนะครับโครงเดิมสีเดิมอย่างเงี้ยอดใจไม่ไหวครับลื้อกลางคืนนี่แหละนะครับลื้อมันไปเลยลื้อดูความเดิมนะ นี่ครับถังน้ำมัน แม่ นี่เดี๋ยวถอดล้างก่อนถังน้ำมันนะ แม่ดูดูดูกองครับ เดิมจ๋าครับ เอ้ยอะไรติดรถครับอะไรติดรถของ SP1 นะ นะครับ คาบูเดิมแท้นะโครงกล่องมีมีหมดทุกอย่าง เอกลักษณ์เดิมครับล้อมาแล้วนะครับล้อแท้เลยนะเดี๋ยวมา ไม่สวยๆนะครับหน้ากงหน้ากากไม่มีแตกหักนะ ชุดสีสวยมากครับรถคันนี้นะอกไก่นะครับนี่ แม่สภาพยังเปี้ยเลยครับ สีสวยหูยึดสวยนี่ นะครับไม่มีแตกครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ แหม กรอบเสร็จผมว่าผมไม่ทำใหม่นะเก็บเดิมให้ได้มากที่สุดนะผมชอบรถเดิมใครชอบรถเดิมติดตามไว้นะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่า สุดๆครับ อ่ะเดี๋ยว จัดทรงเก็บงานล้างความสะอาดให้เรียบร้อยประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแหมเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ปิดคลิปครับสวัสดีครับ